สวัสดีค่ะทุกคนมีใครกำลังมองหาบ้านในการเคหะเกาะสิเหร่กันบ้างไหมคะ วันนี้นะคะแอดมินพาทุกคนมาอยู่ที่ซอยเคหะเกาะสิเหร่สิบเอ็ด กันค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะมาพร้อมเนื้อที่ ยี่สิบห้า ตารางวา ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ตัวบ้านตกแต่งออกแบบได้สวยงาม ไม่เหมือนบ้านการเคหะแบบที่คิดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตัวบ้านจะเป็นยังไงแอดมินจะพาไปชมกันค่ะ สำหรับบรรยากาศในพื้นที่ตัวบ้านนะคะ ทางด้านหน้าบ้านจะมีพื้นที่สำหรับจอดรถยนต์ให้ค่ะทุกคน เรียกได้ว่าพื้นที่จอดรถเนี่ยก็ให้มาแบบกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่โซนห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนั่นเองค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็ให้พื้นที่กว้างๆ ด้านบนเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟสวยๆให้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของห้องนอนกันบ้างค่ะ ในส่วนของห้องนอนห้องแรกนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหน้าเลยค่ะทุกคน ห้องนี้นะคะ ให้พื้นที่มาแบบพอเหมาะพอควร มีในส่วนของหน้าต่างที่เปิดไปยังโซนกลางบ้านได้ด้วยค่ะ ในส่วนของห้องที่สองนะคะ ก็จะอยู่ถัดกันไปเลยค่ะ สำหรับห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็ให้พื้นที่มาพอๆกันเลยค่ะทุกคน พื้นที่นะคะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ ห้องนี้ก็ยังมีหน้าต่างที่เปิดไปยังโซนพื้นที่กลางบ้านได้ด้วยค่ะและที่เด็ดของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือให้ห้องน้ำมาแบบกว้างๆเลยค่ะ ในส่วนของพื้นที่ห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้จัดเต็มให้ห้องน้ำมาแบบกว้างๆเป็นทรงยาวอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ในส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ ก็ให้มาแบบครบครันเลยทีเดียวค่ะ มีฝักบัวและ rain shower ให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับโซนสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะคะ นั่นก็คือโซนครัวนั่นเอง เข้ามาในโซนครัวนะคะ บ้านหลังนี้แถมฟรีถังน้ำกับปั๊มน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของพื้นที่โซนครัวนะคะ ก็ให้เคาน์เตอร์กว้างๆยาวๆแบบนี้ พร้อมซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุม เตาแก๊สแบบฝังนะคะ ฮูดดูดควันมาด้วยค่ะ ด้านบนนะคะ เป็นหลังคาช่องแสงทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศของบ้านหลังนี้ถูกใจกันไหมคะ ถ้าพี่ๆถูกใจบ้านหลังนี้ก็ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สนใจเนี่ยก็รีบ inbox ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ และในคลิปหน้าแอดมินจะพาไปเปิดบ้านหลังไหนหรือว่าคอนโดห้องไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ